กับผมวันนี้ วันนี้ผมก็ มา มาตัดกิ่งมะนาวนะครับ กิ่งมะนาวที่ตอนไว้เดือนที่แล้ว ก็รากเริ่มออกมา พอประมาณแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็จะมาตัดรากเฮ้ยไม่ใช่มาตัดกิ่งนะครับ คือจะเอาลงถุงนะครับ ตอนนี้ ก็ เดี๋ยวจะตัดออกมาแกะดูนะครับผม ครับเราก็ได้ เราก็ได้ กิ่งมะนาวที่ตอนมาแล้วนะครับ ก็ สังเกตได้จะมีราก รากขดอยู่ประมาณแถวนี้นะครับ ก็ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ตอนที่ตอนนี้ ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่น้ำยาเร่งรากนะครับ ก็คือตอนแบบธรรมชาติเลย แต่ตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณเดือน เดือนกว่าๆแล้วนะครับ ก็รากเริ่มออกมาแล้ว ตอนนี้ผมก็จะมาแกะให้ดูนะครับว่าผลงานที่ว่าตอนไว้นี่จะเป็นอย่างไรนะครับผม ก็ตอนนี้จะลงมือแกะแล้วนะครับ เนี่ยครับทุกคนครับ ก็คือ ตอนนี้ที่ผมแกะออกมาแล้วก็จะมีรากขาวๆแบบนี้นะครับทุกคน ที่ที่เห็นอยู่นี่ก็คือราก ที่มันเลื้อยที่มันออกมานะครับ ก็ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ คือไม่ได้ใส่น้ำยาเร่งรากนะครับ ก็คือตอนแบบธรรมชาติเลย ก็ เห็นผลพอสมควรนะครับทุกคน ก็ถือว่าดีนะครับผม ใช้เวลานานหน่อยก็ ก็ได้ผลนะครับ นี่ครับทุกคน คือตอนแรกผมแกะมาอันนึงเนี่ย คือเบ้าเบ้ามันแตกนะครับ เบ้าที่ว่าห่อนี่ครับ นี่มันแตกผมก็เลยไม่กล้า หยิบแรงนะครับตัวนี้ ก็ นี่ครับ เดือนหนึ่งนะครับผมเนี่ย ถ้ามีน้ำยาเร่งรากนี่ก็ก็น่าจะเยอะกว่านี้นะครับราก แต่ตอนนี้ แบบธรรมชาตินะครับ คือแกะออกมาดูนะครับ ก็คือเอาลงถุงไปแล้วแหละครับนะครับ ส่วนที่เอาลงถุงไปแล้วก็ สองต้นนะครับ ก็คือติดดีนะครับ ตอนรากก็คือรากไม่เยอะนะครับ รากประมาณแค่นี้แหละครับทุกคน รากประมาณนี้นะครับ ก็เอาลงถุงไปก็ติด ก็ก็รอดนะครับ นี่ครับ ที่อันนี้ก็ขาวๆนะครับ รากที่ ที่เลื้อยออกมานะครับทุกคน ก็ผมคิดว่าไม่จำเป็นต้องรากเยอะเท่าไหร่ก็ได้ครับ แต่ถ้ายากรากรากเยอะนี่ก็ ก็ดีอีกแบบนึงนะครับ จะได้มั่นใจว่า กิ่งที่เราชำนี้ จะเอาลงถุงแล้วจะไม่ไม่ตายนะครับ แต่ รากแค่นี้ผมก็ได้พิสูจน์แล้วครับว่า เอาลงถุงก็ไม่ตายครับ แต่ต้องระมัดระวังครับ ก็คือ ได้ผลดีครับผม คือต่อไปผมจะเอาลงถุงนะครับผม ครับขั้นตอนนี้ขั้นตอนนี้ผมจะเอากิ่งที่ชำไว้ลงถุงนะครับผม ก็คือ ผมได้เอาดินรอง รองก้นถุงไว้แล้วนะครับ กิ่งนี้ กับตรงนี้ก็ ทีนี้รู้สึกเหมือน เหมือนเบ้าจะแตกนะครับ ก็เราก็เอาดินดินที่ซื้อมา ลงไปนะครับ ก็ไม่ยากไม่ง่ายนะครับผม ก็พอดีนะครับ ถือว่าทุกคนสามารถทำได้นะครับ ต้องค่อยๆนะครับผมตนุถนอมครับรากยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะครับ เนี่ยครับทุกคน นี่ก็คือราก รากของมันนะครับ ที่มันออกมา ก็รากแค่นี้ยังไม่แข็งแรง เราพยายามนะครับ อย่าอย่าให้เบ้าตรงนี้แตก ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยทั้งสองอันนะครับ เสร็จแล้ว เราก็ ชำไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า วันนะครับผม คือ รากของผมมัน มันยังไม่ออกมาเยอะเท่าไหร่ผมก็เลยชำในถุงไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า วัน จึงจะสามารถ เอาเอาลงปลูกได้นะครับผม ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ